อะไรนี้ใครกดไลค์จะเพิ่มความเกย์ของพี่ต้น วงเล็บหน้าหล่อ กดไลค์เลย ฉันก็บอกแล้วว่าพี่ต้นเป็นเกย์ตัวจริง
วันนี้ผมแต่งตัวเป็นทุงทุงซาฮูระที่เป็นตัวเหมือนท่อนไม้สีน้ำตาลแล้วก็ถือไม้เบสบอลไปทุบไปป่วนคนใน Brookhaven บางคนที่ค่อนข้างก็จะกลัวผมแล้วก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นการแบนออกจากบ้าน <laughs> โคตรปั่นโคตรฮาเลยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะมีคนกลัวเรากี่คนคือเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงโอเคไปดูกันเลย ทุงทุงทางชึงทางทีไถไถพูดไปเรื่อย นี่มันตัวอะไรกันฉันเห็นตาม TikTok เยอะเลยมันจะเห็นคนคอมเมนต์บอกมาด้วย ฉันก็จะมาแต่งฉันพร้อมที่จะทุบพวกแกตัวสูงจางทำอะไรกันในคนไทย คนไทยเงาเงา ทุ่งทุงทางที่ไทยทั้งถุย ถุยทั้งเถียที่ไทยไทยไม่ใช่พูดไปเรื่อยมันคือตัวอะไรคอมเมนต์บอกผมทีเปรตอะไร <laughs> คนอ่านน่ารักจัง มีคนที่ผมชอบอยู่แล้วนะ เอ้าอะไรวะ ไหนลองพิมพ์ไปดิชอบเราไหม จะโดนด่าป่าวะ นี่มีคนพิมพ์ละทุงทุงทุงซาฮูรา ทุงยางอะไรวะเอ้า มีแต่คนมาลุมผมเลยตอนนี้ พิมพ์ไปดิเดี๋ยวไล่ทุบเลย แล้วมันทุบยังไงวะอะไรถุง ทุ่งทางทางคือ หมดส่วนนะผม ไหนว่าเราจะไล่ทุบเราถือขวานนี่เห็นไหมเราจะไล่ทุบเลยไล่ทุบเลย ทุ่งทางทางทางทุ่งทางทุ่งทุ่งมาเล่นอะไรนี่ผมจะมั่วๆหน่อยนะผมไม่ค่อยรู้ว่ามันพูดยังไง ทุ่งทางทีไทยไทยไทยทุ่งทาง <laughs> มีแต่คนวิ่งหนี <laughs> เรามายืนอยู่เฉยคนก็กลัวเราเหรอเนี่ยคนกลัวเราเหรอเนี่ยดีครับสวัสดีคุยอะไรกันเราเนี่ยไม่สนใจทุ่งทางไทยที่ไทยทุ่งทางไทยไทยถือถุง ถุงมีแต่ถุงถุงไม่ใส่ถุงไม่ใส่ถุงก็ถือเอา <laughs> มากวนชาวบ้านไอคนนี้น่าจะเพิ่งเข้าเกมเอาแบบเข้ามาแล้วตกใจเราเลยอย่างเงี้ยไหนมาลอง <laughs> ดูหน้าตามันดูตลกยังไงไม่รู้อะ <laughs> เขาเดินหนี <laughs> มีแต่คนกลัวเราหลอนนี้มีแต่คนกลัวเราถูกทางทาง เราออกจะน่ารัก ให้แกมาไล่ฟันฉัน โอ้ไม่แกมาไล่ฟันทุงทางทางแล้วเนี่ย <laughs> แล้วแมวยักษ์มันจากไหนเนี่ยทุงทางทางมาเรียน ดีกว่าอะไรโรงเรียนเกย์อะไรวะโอ้ ทุ่งทางทางทางทุ่งทางทางทุ่งทางทุ่งทาง <laughs> อะไรฟัน แกจะมาสมัครนักเรียนแล้วโดนเอ้าเขาล้มไปเอ้า โอ้ไม่ เขาเป็นไรไม่เออเราหยอกเฉยๆเราขอโทษ งั้นก็ตาม step เมือง Brookhaven ของเราก็คือเอายาไปกิน เอายาไปกิน เอายาจากผมละเธอเป็นไรมากมายเอาแล้วเขาเอายามาให้ผมทำไมทุ่งทางทางเอาไล่นักเรียน <laughs> โอ้โหแกโคตรเร็วเลยไม่ทันแกหรอกทุกทางขอเล่นด้วยหน่อยทุงทางทางขอเล่นด้วยหน่อยดีบุกโรงเรียนแล้วเนี่ย โรงเรียนเก๋คือ ไอ้ส่วนด้านนี้มีอะไรนี่มีโรงเรียนหันษาว่ะนอกจากโรงเรียนเกย์แล้วทุงทางทางมาสมัครเรียนแต่มาไล่ทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุงทางทางทางทุงทางไม่มีใครสนใจเราเลย ไหนลองบอกดิสมัครเรียนครับหนูไม่มีบ้านอยู่ค่ะ เรามาสมัครเรียน <laughs> นี่จะทุบไปเลยให้น้องเฟิร์น น้องเฟิร์นเหรอเนี่ยน้องเฟิร์นมาไล่ทุบคนจุดเกิดดีกว่าแกมาทาสีอะไรเนี่ยแกมายืนอะไรจำใครไม่ได้สักคนผมลืมเอ้า ท่านนี้อะไรนี่ออกกำลังกายทุงทางทางไล่ฟันคุณไล่ต่อยคุณมานี่ดี <laughs> เขาปืนไล่ยิงผมเลยโอ้ไม่ <laughs> ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดฉันแค่เดินฉันแค่แกล้งเฉยๆฟันด้วยดิโอ้ไม่คนนี้น่าสวยเหรอนี่น่าสวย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 คนอ่านน่ารักน่าสวยยายเซลท่านผู้ชมขอโทษที่แอคครับขอโทษสังคมทุงทางทางได้มาหาคุณแล้วโหรถไฟไหมขวางรถแกแกมาขี่รถอะไร ตีไปดิ <laughs> หนีผมเลย <laughs> โอ้บายมีแต่คนกลัวเราหรอเนี่ยไม่ต้องวิ่งหนีแล้วหรอกเราไม่ได้น่ากลัวหรอกจะน่ารักจะตาย ใช่ไหมแก เราน่ารักไหมอ่ะแล้วเขาก็ขึ้นรถคันหนึ่ง <laughs> นี่เหรอไม่ได้ เราไม่หนีจะแกหรอกเราจะนั่งไปด้วยถุงทุ่งทางทางถุงทุ่ง <laughs> หนีหนีไอ้โดนหนีจากรถเลยเว้ยทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรกันเนี่ยขี่ม้าอะไรเราเนี่ยถุงทางทางผมจะเล่นงานคุณตลอดเวลาอย่าตีหนู <laughs> คนนี้ผมยืนมองหน้าตั้งนานหนีไปไหนเออมีแต่คนกลัวเราเหรออะไรคนไทยที่ไม่ไทยอะไรวะ คนไทยที่ไม่ไทยเราเนี่ยไปไหนอ่ะ ทุบเลย เดินหนีแหละ แอบเข้าบ้านหลังนี้ดิมันจะเห็นคนอยู่ในบ้านวะโอ้ไม่ นี่ บุกบ้านเลยก็ตกใจก็ตกใจ อู้ห้องก็ตกแต่งสวยมาก ทุงทุงทางเจอตู้เซฟแต่ไม่ไม่ปล้น คือวิ่งหนีวิ่งหนีนะผู้ชม <laughs> มาแอบอยู่นี่เลย อะไรทำไมต้องหนี ทุงทุงทางคือ ทุงทุงทางทางทุงทุง อุ้งอุ้งทุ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 งทางทุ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 งทาง ทุงทางทุงทางมีแต่คน ทุงทางทุงทางทุงทาง ทุงทาง ทุงทุงทุงทาง <laughs> เพื่อจะเข้าก็เข้าแกจะแบนฉันเหรอ อ่ะแล้วเขาก็เปิดประตูให้ผมเข้าโอ้ไม่ก็ต้อนรับเราหล่อเนี่ย ขนาดเราดูน่ากลัวนะนี่ <laughs> เราน่ารักไหมอะไรเรารู้จัก ไม่ไม่น่ารักเหรอทุ่งทุ่งทางทางทางทุ่งทางผมพูดได้แค่นี้เอาตรงเหอะ แล้วเขาก็หนีเขาบอกไม่น่ารักแล้วก็เดินหนี เรามันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอเรามาสร้างความวุ่นวายเหล่านี้เราเป็นคนดีนะแก อย่ามองเราแบบนั้นสิเราแค่ถุงถุงถาก เรารู้จักแล้วก็เดินหนีรู้จักแล้วทำไมเดินหนีอ่า มีแต่ห้องสวยๆทั้งนั้นเลยทุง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  ทาง <laughs> เรามันดูน่ากลัวเรามีโอกาสโดนแบนตอนนี้นะจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ เอาไม้ถูพื้นมาตีหน้าฉันทำไมเนี่ย ทุงทุงทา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 งทุ่งเจ้าของบ้านอยู่ไกลๆเราฮือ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 แกมาฮือฮือใส่ฉันทำไมแกมาฮือฮือใส่ฉันทำไมฮือฮือใส่ฉันทำไม ไปเลย แกเล่นปืนเลยเหรอเนี่ยโอ้ my god แกเล่นปืนเลยเหรอไม่นะ อย่านะแกเล่นปืน เอาโดนแบนออกจากบ้าน โอ้ไม่ทุงทุงทางแบนเราทำไม แบนทำไมอ่ะ เราออกจะน่ารักใช่ไหม ฮือฮือทุงทุงทางช้างมางกาง เราโดนแบน คนข้างนอกเต็มเลยโอ้ใบทุกทุกทางทุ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 งทางโดนแบนทุงทุงทางแกแล้วฉันจะ สับหน้าแก <laughs> ตอนแรกก็บอกให้เข้าทำไมแบนวะเนี่ยทุ่งทุ่งทางทุ่งทุ่งทางปันบ้านแกเลยเขาก็อยู่ในบ้านอย่างมีความสุขส่วน ส่วนเราก็ทุงทุงทางแต่เหมือนจะโดนแบนนะไม่ใช่นะที่ไหนได้ กลับมามุมนี่ยังแดงอยู่ ถ้าเธอเหงาเราชื่อซีน เหงาเหรอมันให้ทุบซะโดยดี สรุปไม่น่าโดนปลดแบนวะท่านผู้ชมพี่ไม่เล่นรับปวดหัวน่าจะเจ้าของบ้านหลังนี้บ้านที่สิบเก้าปลดแบนแล้วอ้าวลบบ้าน คือ ทุกทุกทาง แกจะเอาดอกไม้มาให้เราเหรอ <laughs> มาดูจุดเกิด เอาเขาเอาดอกไม้ให้เรา โอ้ my god ให้จริงๆเหรอเนี่ยมีสาวมาให้ดอกไม้ด้วยทำไมสาวกล้ามใหญ่กล้ามโตจังเลยใจเกเรไหมเนี่ย ให้เราเหรอ หรืออะไร ฮะ ฮัลโหล ใช่ ขอบใจมากอีอีคือถุงถุงทางเราให้อะไรดีส่วนคนนี้น่าจะเอาดัมเบลนะอ่ะแกเอาดัมเบลไปเพราะว่าดูแกน่าจะเล่นกล้ามนะ <laughs> เอาดัมเบลไป แกน่าจะเล่นกล้ามเอาไปดี เดี๋ยวทุบเลย <laughs> ถ้าไม่เอาอะไรเนี่ยมาเดินอะไรคนเดียวเนี่ยฮะมาเดินอะไร <laughs> วิ่งหนีโอ้ไม่โอ้ไม่เขาน่าจะถามหาเพื่อนอยู่ไหนว้าอยู่ไหนไม่รู้แต่เท่าที่รู้ๆแกโดนทุบเลยพอละ <laughs> มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะใครชอบฝากแล้วก็แชร์ก็ subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับทุงทุงทางมาปวงคนนะคืออย่างฮาเลยเก็บไปแล้วก็ผมบ๊ายบายโอเคไปเร็ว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 